เห็นยิ้มยิ้มอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับทำใจนะครับวันนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับแล้วผมก็ดันมาเลือกเวลาซักผ้าที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราซักผ้าเสร็จแล้วเราก็ไปหาอะไรอย่างอื่นทำกันนะครับขาวไม่ <laughs> ไม่ค่อยจะขาวเท่าไหร่นะครับ ดูวันนี้นะครับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างนะครับจะพาไปแนะนำวิธีการทำความสะอาดเครื่องซักผ้าในเบื้องต้นนะครับแบบง่ายๆทุกคนทำได้นะครับแล้วรับประกันได้ว่าปัญหาลักษณะแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอนครับไปลุยกันเลยครับ การทำความสะอาดเครื่องซักผ้านะครับผมก็จะเปิดดูแหละครับว่าอย่างแรกผมมองด้วยตาข้างนอกเนี่ยนะครับมีหลายส่วนที่ผมคิดว่าผมต้องขัดต้องถูแน่ๆนะครับก๊อกน้ำเดี๋ยวผมก็จะถอดมานะครับพวกก๊อกน้ำพวกนี้จะมีฟิลเตอร์อยู่ด้วยนะครับพวกนี้อาจจะมีสิ่งสกปรกได้นะครับก็รอบๆเนี่ยมีคราบสกปรกสะสมมานานมากนะครับแล้วก็มีฝาเนี่ยก็ค่อยๆขัดไปเรื่อยๆนะครับก็มีทั้งตรงด้านในด้านนอกอะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมทำความสะอาดส่วนนี้ทำความสะอาดฝานะครับถัดมาก็จะเป็นตัวถังนะครับตอนนี้เนี่ยผมใช้ตาดูเนี่ยผมเห็นเลยว่าสิ่งสกปรกพวกนี้มาจากส่วนหนึ่งซึ่งชัดเจนมากนะครับกรณีเครื่องนี้นะครับก็คือตัวฟิลเตอร์นะครับเป็นฟิลเตอร์ที่ ไม่กรองแล้วนะครับไม่กรองอะไรทั้งสิ้นติดไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับอย่างนี้ซ่อมได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะใช้ผ้าขาวบางจะจะถี่ไปนะครับผมมักจะไปซื้อพวกถุงซักผ้านะครับจากร้านยี่สิบบาทเนี่ยนะครับเอามาใส่ข้างหลังแล้วก็ใส่ลงไปเดี๋ยวผมจะดึงออกนะครับเวลาเห็นตัวกรองเป็นแบบนี้นะครับอันนึงซึ่งผมอาจจะแนะนำเลยนะครับให้ต้องตรวจสอบด้วยนะครับก็คือท่อน้ำทิ้งของตัวเอ่อเครื่องซักผ้านะครับต้องไปดูว่ามันมีเศษอะไรตันอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นการกรองไว้เนี่ยนะครับจะทำให้ท่อไม่อุดตันนอกจากนั้นก็จะมีตัวที่ใส่น้ำยานะครับปกติก็จะถอดออกมาได้ โอ้โหผมใส่อะไรไปบ้างเนี่ย <laughs> นี่คือที่ใส่น้ำยาจริงๆเลยนะครับแล้วก็โอ้โหแล้วมันจะทำให้ผ้าผมสะอาดไหมเนี่ยนะครับใช้ไม่ได้นะครับเวลาทำความสะอาดข้างในก็อาจจะเอาผ้านะครับผ้าขนหนูนะอุดตามร่องต่างๆนะครับซึ่งพวกถังพวกนี้มันขยับได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของน้ำจะไปแตะกับเรื่องของสายไฟนะครับแต่ก่อนก่อนนั้นนะครับต้องถอดปลั๊กของเครื่องซักผ้านะครับก่อนทำความสะอาดโอเค อุปกรณ์แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมก็จะเตรียมกระบอกฉีดน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำนะครับแต่ทริคนิดนึงนะครับผมก่อนที่ผมมักจะทำความสะอาดกับอุปกรณ์ที่มันเป็นคราบแบบนี้นะครับผมมักจะแอบเอาไปแช่น้ำผสมเบกกิ้งโซดาไว้นะครับพวกเบกกิ้งโซดาความเป็นด่างจะทำให้พวกนี้คลายตัวนะครับใส่น้ำครึ่งถังแบบนี้นะครับใส่ไปสักช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะก็พอนะครับก็ทำให้มันน้ำมีสภาพเป็นด่าง ขออนุญาตแช่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผมก็จะเอาผมเอาน้ำมันเดียวกันนะครับมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะผสมเบกกิ้งโซดาลงไปเพื่อทำให้มันเป็นเอ่อเหมือนครีมนะครับ เริ่มกระบวนการทำความสะอาดนะครับก็มีหลายส่วนอยู่เหลือเกิน เบกกิ้งโซดาเนี่ยทำให้เจ้าคราบพวกนี้มันอ่อนตัวลงนะครับแต่ในแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยตัวผงของเบกกิ้งโซดาเนี่ยก็จะมีส่วนในการช่วยในการขัดแบบอ่อนๆนะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบฟองน้ำล้างจานนะครับ ถอดมาปุ๊บเนี่ยฝาก็จะมีมีสายไฟอยู่ด้วยนะครับอันนี้จะถอดมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันจะถอดได้ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดใครใครไม่รู้จักเครื่องซักผ้านะครับ จบครับสบายใจนี่ขนาดบอกว่าสบายใจนี่ยังไม่หยุดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดทั้งหมดนะครับอย่าเน้นอีกครั้งนะครับอย่าใช้น้ำฉีดนะครับระวังให้ดีนะครับโอเค ถือว่าเรียบร้อยอย่างมากนะครับอันนี้เป็นส่วนด้านบนนะครับที่เราใช้ระยะเวลาหนึ่งเลยแหละนะครับในการที่จะค่อยๆขัดทีละซอกทีละมุมนะครับ step ถัดไปก็ยังเหลือถาดนะครับที่ผมแช่น้ำเบกกิ้งโซดาไว้เหมือนกันนะครับแช่ไว้ห้านาทีสิบนาทีได้ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำให้พวกคราบต่างๆเหล่านี้หลุดออกง่ายทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมอันนี้แต่เดิมเนี่ยจะมีตัวกรองอยู่ด้วยนะครับผมดึงออกแล้วเพราะมันขาดไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาซ่อมตัวนี้กันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวถาดใส่น้ำยา สำหรับตัวกรองนะครับเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะซื้อผมขอแนะนำวิธีนี้นะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ ถุงซักผ้านะครับอันนี้ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาททั่วๆไปนะครับก็ตัดให้พอดีซะหน่อยหนึ่งก็จะกลายเป็นตัวกรองให้เราใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสะอาดพร้อมใช้นะครับแต่เหลือข้างในนะครับตัวถังนะครับส่วนแรกที่จะทำนะครับก็คือเราก็จะเปิดน้ำสักครึ่งถังก็พอนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปสักถ้วยหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยให้ตัวเครื่องทำงานซะหน่อยแล้วก็หยุดเครื่องทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับก็ล้างถังทำความสะอาดถังก็ใช้โปรแกรมที่อยู่บนเครื่องนี่แหละนะครับก็ทิ้งน้ำนะครับเสร็จแล้วเปิดน้ำครึ่งถังหรือหนึ่งถังนะครับเติมเบกกิ้งโซดาไปสักถ้วยหนึ่งหรือครึ่งถ้วยทำไมต้องทำหลังจากน้ำส้มสายชูคือทำให้กำจัดตัวกลิ่นนะครับเพราะนั่นเป็นคุณสมบัติอันหนึงของเบกกิ้งโซดาอยู่แล้วนะเสร็จแล้วเดินเครื่องตามปกติแล้วก็อาจจะทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ทำความสะอาดล้างเครื่องตามปกตินะครับ แม่ ซักผ้าเสร็จล้างเสร็จปุ๊บฝนตกนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติของพ่อบ้านนะครับ เรื่องธรรมดา แต่ยังไงก็ตามนะครับ เครื่องซักผ้าวันนี้ให้ดูกระบวนการขั้นตอนเยอะมากนะครับ แต่ทำได้เหตุผลที่เยอะก็เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ได้รับการดูแลมาเป็นเวลานานนะครับ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ งานแบบนี้นะครับไม่ได้ลำบากสักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่บอกแม่บ้านก็ทำได้พ่อบ้านก็ทำได้นะครับ ยิ่งถ้าพ่อบ้านทำหล่อมากๆเลยนะครับผม เครื่องซักผ้าดูแลให้สดใส แต่ถ้าพี่ถามซักไซส์เพราะพี่ห่วงนะครับ เอ้ยเอ้ย แล้วพบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างได้ใหม่ เพราะเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เราซ่อมได้ครับ